ถอยหลังไปเทเลยนะคะซัดไปยาวๆค่ะซัดไปยาวๆมาอัปเดตวันที่2กันนะคะ ชอบทำให้ลุ้นนะคะ ใกล้ถึงความจริงแล้วนะคะ เทกองไว้นะคะรอมานับเที่ยวนะคะ ยาวๆไปนะคะ24เที่ยวนะคะรถไถ เราต้องทำงานแบบ โปร่งใส <laughs> เทกองลายๆไว้24เที่ยวนะคะ ลงงานตั้งแต่2 โมงนะคะ ตอนนี้รถไถฟอร์ด 6,600 นะคะก็ไล่ไปนะคะใกล้จะถึงความจริงแล้วนะคะ วันนี้ก็หางานให้รถไถนะคะกลัวรถไถว่างนะปกติว่างนะคะ <laughs> เอาไปเลย <laughs> วันนี้ ไล่ลงไปนะคะกองดินนะคะ คาดว่าถ้าไม่ได้รอนี่น่าจะได้ไปไกลแล้วนะคะ อัดไป ยาวๆ พอ หม้อล่องอะรถไถวะเนี่ย มีไห้น่ะ ไปดันยาวไป ไปเลย พอ ฮะ